สวัสดีครับ วันนี้ก็เช้าวันอังคารนะครับ ตรงกับวัน อังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้ก็น้ำท่วมมากมายนะครับ เมื่อวานนี้วัดเซนต์จอห์น ที่ลาดพร้าวก็นำอาหาร จำนวนหนึ่งนะไปช่วยน้ำท่วมที่อยุธยา คือน้ำท่วมจนนี้ก็ท่วมหลายจังหวัดนะบางบานสมุทรสุโขทัยอยุธยา ตอนนี้ก็ไปถึงหาดใหญ่สุราษฎร์ นครศรีธรรมราชอะไรเงี้ย สตูล คือหลายจุดเลยฮะน้ำท่วมหลายจุดแต่ที่เป็นข่าวมากที่สุดก็คือหาดใหญ่นะ หาดใหญ่เพราะว่าหาดใหญ่นี่เป็นเป็นเมืองหลวง ถือว่าเป็นเมืองหลวงเป็นเมืองเศรษฐกิจใช่ไหมฮะ เขาเพิ่งจัดงาน กินเจไป แล้วก็ในเรื่องนี้ก็คล้ายๆเรือเรือโนอาห์เนี่ยที่อยู่ในรูปอ่ะเขาก็เตือนแล้วว่าว่าจะเจอฝนตกพายุน้ำท่วมใหญ่ก็คนที่จังหวัดหาด หาดใหญ่ก็ไม่ไม่เชื่อ <laughs> ว่ามันจะมีว่ามันจะแรงขนาดนี้เขาบอกปีนี้ก็จะจะรุนแรง หลายคนก็ไม่เชื่อก็เลย ไม่มีการเตรียมแผนสำรองไว้ บางคนก็ติดอยู่ในโรงแรม ข้าวปลาอาหารก็ขาดน้ำก็ไม่มีนะ ก็เนี่ยแล้วก็คือการที่เหมือนเหมือนสมัยเรือโนอาห์ก็มาเตือนแบบนี้ก็ไม่มีคนเชื่อนะ นะก็อันนี้ก็ ตอนนี้ก็โทษกันไปโทษกันมาก็โทษรัฐบาลแล้วทีนี้ <laughs> นะเออก็ลงไปช่วยรัฐบาลหลายคนก็ลงไปช่วยกันนะ วันนี้เรือเรือรบหลวงจักรีนฤเบศรก็ลงไปแล้วนะลงไป พร้อมกับทีมทหารเรือ นะแล้วก็เรือกู้ชีพก็ลงไปนะนะ ตอนนี้ ทีนี้แหละคือผลของการที่มนุษย์ ฝ่าฝืน ระบบนิเวศวิทยาขององค์พระผู้เป็นเจ้านะเขาไปทำร้ายคือวันนี้ไปปลูกบ้านนะ ลุกล้ำสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะปิดทางระบายน้ำทางซึมซับน้ำนะลองไปเพราะไม่มีการทำผังเมืองนะประเทศไทยเนี่ยไม่มีผังเมือง ดังนั้นน้ำก็เลยท่วมหลายจุดเลยนะที่เราเห็นนะก็คือระบบผังเมือง เอ่อไม่ทำกันที่นี้นักการเมืองเขารู้นะอืม นะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เขาเป็นวันนักบุญแคทเธอรีนแห่งอเล็กซานเดรียนะครับนะเป็นมรณสักขีในศตวรรษที่สี่นะ แคทเธอรีนนี่ก็เป็นที่สนใจและก็สร้างศรัทธาแก่คาทอลิกยุคกลาง แคทเธอรีนก็ไปเสกการแต่งงานแล้วก็ตำหนิพระจักรพรรดิและยึดมั่นในพระเยซูคริสต์ แม้จะถูกทรมานพระสันตะปาปายอห์นปอลที่สองก็นำการระลึกถึงแคทเธอรีนกลับคืนสู่ปฏิทินพระศาสนาจักรในปีคริสต์ศักราช สองพันสอง ความศรัทธา ของแคทเธอรีนเนี่ย ก็นะชีวิตของแคทเธอรีนก็บดบังข้อเท็จจริงไปบ้างแต่เท่าที่ทราบก็เป็น แคทเธอรีนก็เกิดในตระกูลสูงศักดิ์กับกับใจเป็นคาทอลิกเลือกที่จะถือพรหมจรรย์ก่อนจะมีการตั้งอารามนักพรต ที่สุดก็ถูกปิดชีพเพราะยึดมั่นในหลักความเชื่อ ตัวแคทเธอรีนเองก็เกิดที่เมืองอเล็กซานเดรียประเทศอียิปต์เวลานั้นอเล็กซานเดรียก็เป็นศูนย์กลาง การศึกษาของโลก ธรรมประเพณีก็เล่าว่าแคทเธอรีนเป็นลูกสาวของครอบครัวคนต่างศาสนา ที่ได้รับการศึกษาสูง การเห็นภาพนิมิตของแม่พระมารีแล้วก็พระเยซูก็ทำให้แคทเธอรีนกลับใจ ตัดสินใจที่จะรักษาดำเนินชีวิตเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ คำว่าเจ้าสาวของพระคริสต์เนี่ยผู้ชายก็เป็นด้วยนะฮะ เจ้าสาวของพระคริสต์นะคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ทุกคนก็เรียกว่าเจ้าสาวของพระคริสต์นะ อืมเป็นความหมายของพระพระธรรมลึกลับนะ ที่นี่ใน ยุคพระจักรพรรดิ แม็กซินัสก็เบียดเบียนพระศาสนาจักรคาทอลิก ก็พยายามชักชวนให้คาทอลินไปเสธพระองค์เนี่ยไปเสธพระเยซูคริสต์แต่คาทอลินก็โต้เถียงระหว่าง คาทอลินกับนักปรัชญาแล้วก็ความเฉียบคมของของคาทอลินก็โต้แย้ง หลักการของคาทอลินก็ทำให้นักปรัชญาเหล่านั้นกลับใจถือพระ มานับมาเชื่อในพระเยซูคริสต์นักปรัชญาเนี่ย อันนี้พระเจ้าก็ทำงานพระจักรพรรดิก็พยายามออกด้วยการน้อมนำแคทเธอรีนเป็นสนมของพระองค์แคทเธอรีนก็ปฏิเสธ มิหนำซ้ำก็ยังทำให้พระมเหสี ของ พระจักรพรรดิกลับใจรับศีลบาปอีกด้วยอันนั้นคือแคทเธอรีนนะ ก็วีรกรรมก็เยอะมากนะ วีรกรรมก็เรียกว่าความเชื่อความศรัทธาก็เยอะมาก ในที่สุดพระจักรพรรดิก็หมดความอดทนก็ให้ทหารจับแคทเธอรีนรับทัณฑ์ทรมานด้วย วงล้อแหลมทำ มาประเพณีก็เล่าว่า แคทเธอรีนก็หลุดออกมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ในที่สุด พระจักรพรรดิจึงให้ตัดศีรษะแคทเธอรีน พระจักรพรรดิแม็กซิมินัสก็ตัดสิ้นพระชนม์ในการรบครั้งประวัติศาสตร์กับพระจักรพรรดิคอนสแตนตินในเดือนตุลาปีคริสต์ศักราช สามร้อยสิบสอง ผู้คนก็จดจำอย่างดูหมิ่นดูแคลนแต่แคทเธอรีนก็ ถูกรำลึกเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังไม่ว่าจะเป็นนักปรัชญานักบวชหญิงและมรณสักขี ดังนั้นวง วงล้อแหลมที่ใช้ทรมาน แคทเธอรีนก็ถูกตั้งชื่อว่าวงล้อแคทเธอรีนแล้วก็ได้ถูกนำไปใช้ในอาณา จักร คาทอลิกหลายแห่ง ทุกวันนี้แคทเธอรีนแห่งอเล็กซานเดรียเป็นที่รู้จักในฐานะ อารามฤาษีบนเขาซีนายที่ถือว่าเก่าแก่ที่สุดในโลกนะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของเราชาวคาทอลิกนะฮะซึ่ง เราจะเห็นได้ว่าความศรัทธาของ อย่างแรงกล้าของแคทเธอรีนเนี่ยก็เป็นมรณสกิที่เราจะต้องยึดมั่นเป็นแบบอย่างนะแล้วก็เป็นเป็นนักบุญอีกองค์หนึ่งนะที่ เราได้เห็นว่าเขาก็ดำเนินรอยตามความเชื่ออย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะ อ่ะ อันนี้ก็คือแคทเธอรีน ในชีวิตประจำวันของเราชาวคาทอลิกนะฮะ ทีนี้วันนี้ก็มาดูแม่ชีเทเรซานะ ในวันที่ยี่สิบห้า การใช้โทษบาปของเรานั้นก็เป็นกิจการแห่งความรักที่เต็มเปี่ยมต่อพระเจ้าเพื่อมนุษย์และผู้คนทั้งโลกเป็นการแสวงหาที่ช่วยให้มนุษย์คืนดีกับพระเจ้า มนุษย์ก็คืนดีกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและมนุษย์ก็คืนดีกับสิ่งสร้างของพระเจ้าโดยการนำเอาทุกสิ่งที่แยกแจก กระจายไป เพราะบาป ให้เขามาเป็นเอกภาพในพระเยซู กับพระเยซูและก็โดยทางพระเยซู สำหรับพวกเราการใช้โทษบาปเป็นการทำตัวของเราด้วยใจยินดีให้เป็นหนึ่งเดียวกับ พระเยซูผู้ถูกตรึงกางเขนเป็นความหิวกระหายที่จะหลอม และหลายตัวเองเข้าในพระองค์เพื่อว่าจะได้ไม่มีสิ่งใด ของตัวเราหลงเหลืออยู่เลยมีแต่ พระองค์ผู้เดียวที่ฉายแสงรุ่งโรจน์ดึงดูดผู้คนทั้งหลายเข้าหาพระบิดา ถ้าเมล็ดสาลีไม่ตกลงดินเปื่อยเน่าแล้วไซมันก็ยังคงอยู่เป็นเมล็ดเดียวแต่ถ้ามันเปื่อยเน่ามันก็จะบังเกิดผลมากมายในยอห์นบทที่สิบสองข้อยี่สิบสี่ เมล็ดสาลีในที่นี้ก็คือตัวพระเยซูคริสต์นะวันนี้ก็ตกลงมาในดินดินนี้ก็คือพวกเราซึ่งเป็นคนที่เชื่อนะอาจจะเป็นดินแบบ ดินดีดินไม่ดีอะไรกันนะเรานะ ขึ้นอยู่ว่าเราเป็นดินแบบไหนเท่านั้นเองนะตอนนี้ กิจของเราคือการใช้โทษบาปก็คือว่าเราต้องยอมรับว่าเราเป็นคนบาปมากมายแม้ว่าเราจะรับศีลล้างบาปแล้วนะก็ เราก็ยังมี การทำบาปอีกเพราะว่าบางทีเราก็อ่อนแอใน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 วิญญาณนะนะเราก็ละเลยในการทำบาปเพราะนั้นเราก็ต้องสารภาพบาปขอศีลได้แพ้บาป เป็นเนืองๆนะครับนี่คือการฝึกฝนในการจะใช้ชีวิตในพระอาณาจักรขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้นะ อืมทีนี้มาดูพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้นะครับในเช้าวันนี้ก็เป็นวันอังคาร ก็อยู่ในลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อห้าถึงข้อสิบเอ็ด อืม ขณะนั้นบางคนก็ให้ข้อข้อสังเกตว่าพระวิหารมีหินและของถวายตกแต่งอย่างงดงามพระเยซูเจ้าจึงตรัสว่าสักวันหนึ่งทุกสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้จะไม่มีก้อนหินเหลือซ้อนกันอยู่เลยเขาจึงทูลถามพระองค์ว่าพระอาจารย์เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่มีเครื่องหมายใดบอกว่าเหตุการณ์นี้กำลังจะเกิดขึ้นพระองค์ก็ตรัสตอบว่าจงระวังอย่าให้ผู้ใดหลอกลวงท่าน หลายคนจะอ้างนามของเราพูดว่าฉันเป็นพระคริสต์ และเวลากำหนดมาถึงแล้วอย่าตามเขาไปเมื่อท่านทั้งหลายได้ยินข่าวลือเรื่องสงครามการปฏิวัติจงอย่าตกใจเหตุการณ์เหล่านี้จำเป็นต้องเกิดขึ้นก่อน แต่ยังไม่ถึงวาระสุดท้ายและพระองค์ตรัสกับเขาว่าชาติหนึ่งจะลุกขึ้นต่อสู้กับอีกชาติหนึ่งอาณาจักรหนึ่งจะลุกขึ้นต่อสู้กับอีกอาณาจักรหนึ่งแผ่นดินไหวใหญ่หลวง ความอดอยากโรคระบาดจะเกิดขึ้นหลายแห่งจะมีเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวและเครื่องหมายยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นในท้องฟ้าอืม ในวันนี้ก็เป็นการเตือนเราอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีคนแอบอ้างว่าเป็นพระเยซูคริสต์ฉันมาที่นั่นฉันมาแล้วก็จะมีแบบว่าจะต้องเชื่อฉันนะหรือว่าเกิดเหตุการณ์ สติปัญญาในความเชื่อของเรานะ นักบุญฮุรุกาเนี่ย ท่านก็บรรยายความสวยงามและความยิ่งใหญ่ของพระวิหารซึ่งสายตาของชาวยิวสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่เป็นความภาคภูมิใจ นี้ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะถูกทำลายแต่สำหรับพระเยซูนั้นสิ่งที่พระองค์ทรงห่วงใยคือบรรดาประชาชน อืมฉะนั้นพระวรสารในวันนี้มีพื้นฐานมาจากความคิดของชาวยิวที่เชื่อเรื่องวันของพระเจ้าที่จะมาทำลายล้างความชั่วร้ายของมนุษย์ ฉะนั้นคาทอลิกในสมัยเริ่มแรกก็ได้นำวันของพระเจ้านี้มาเชื่อมโยงกับการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูซึ่ง ข้อคิดจากพระวรสารในวันนี้ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงใดๆพระเยซูก็เจ้าทรงคอยห่วงใยเราประทับอยู่เคียงข้างเราเราจะไม่เผชิญความทุกข์ตามลำพังพระสถานของพระเจ้า มีให้เพียงพอสำหรับเราดังนั้นให้เราไว้ใจในความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราแต่ละคนอืมเนี่ยดังนั้นอ่า อ่า เราจะสังเกตว่าว่าคาทอลิกเนี่ยค่อยไม่ค่อยเดือดร้อนใช่ไหมอ่าโดยเฉพาะในประเทศไทยอ่ะมันเดือดร้อนน้อยมากนะเพราะว่าพระเจ้าอยู่เคียงข้างเขาเนี่ยนะพระเจ้าก็จะประทานสติปัญญาให้กับแต่ละคนใช่ไหมอืม อืมจากนั้นก็ ในในคำเตือนวันนี้วันนี้วันนี้ประเทศไทยเกิดน้ำท่วมอ่าถ้า ถ้าเราตกใจแล้วเราเราอาจจะเกิดเพิ่งเกิดมาเราก็บอกว่าน้ำท่วมปีนี้โดยเฉพาะหาดใหญ่น้ำท่วมหนักนะ ที่จริงผมเกิดมานานแล้วนะผมได้ยินเพลงเพลงลูกทุ่งเพลงหนึ่ง ของสอนคีรีศรีประจวบน้ำท่วมนะ บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน <laughs> น้ำท่วมปีนี้ทุกคนเสียใจมันท่วมมาตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยเพลงของสอนคีรีศรีประจวบเนี่ยมาตั้งแต่ผมยังไม่เกิด นะรุ่นพ่อผมอะนะฉะนั้นน้ำท่วมภาคใต้เนี่ยเป็นเรื่องปกติอืมน้ำท่วมภาคอ่ จังหวัดอยุธยาสุโขทัยเป็นเรื่องปกติคนรุ่นโบราณเนี่ยเขาถึงสร้าง เรือนแพเขามีถึงเพลงเรือนเรือนแพสุขจริงอิงกระแสธาราเขาไม่เดือดร้อนกับการน้ำท่วมเลยนะ อืมนี่นี่หลายคนก็อาจจะบอกเฮ้ยคุณไม่เคยเจอเนี่ยผมเจอมาแล้วนะผมเป็นคนกรุงเทพแล้วผมได้ไปใช้ชีวิตอยู่สมุทรปราการสมุทรปราการน้ำท่วมทุกวัน ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันพอสมุทรปราการท่วมสามร้อยหกสิบห้าวันเลยครับนะมันมีช่วงเวลาน้ำขึ้นน้ำลงเป็นจังหวัดที่ผมเนี่ยจะมีความเคยชินกับน้ำท่วมฉะนั้นสังเกตว่าเวลาน้ำท่วมเด็กเด็กเด็กหรือวัยรุ่นจะไม่เดือดร้อนเพราะอะไรมันสนุกกับการน้ำท่วมคนที่เดือดร้อนคือคนสูงอายุใช่ไหมอ่ะ ดังนั้นครับผมก็เราเราก็แปลวิกฤตให้เป็นโอกาสนะนะ ถ้าเรารู้จักเตรียมตัว เตรียมตัวนะเฉพาะคนในรุ่นก่อนเนี่ยคนรุ่นก่อนเขาเตรียมตัวคือเขากินน้ำฝนเนี่ย คนรุ่นใหม่ก็ไม่ได้กินน้ำฝนใช่ไหมอ่ะพอน้ำท่วมมาก็ไปติดในโรงแรมน้ำก็ขาดอาหารก็ขาดใช่ไหมอ่า ดังนั้นคนรุ่นก่อนเขาก็เตรียมตัวไว้น้ำท่วมจะแก้ยังไงจะแก้ปัญหายังไงอ่า เห็นไหมเขาเขาบอกว่าอยู่เรือนแพหรือเรือเรือเอ็มจุนอ่าเรือเอ็มจุนเรือใหญ่ๆอยู่ในเรือซะอ่าเหมือนที่ศรีษะอโศกก็ทำอ่ะแถวศรีสะเกษอ่ะศรีสะเกษน้ำท่วมเนี่ยศรีษะอโศกไม่เดือดร้อนเลยนะ อันนี้วันนี้พระพระเจ้าก็เตือนเราว่าอย่า จงระวังอย่าให้ผู้ใดหลอกลวงท่านได้หลายคนจะอ้างนามของพระเยซูคริสต์ปัจจุบันก็มีคนมาอ้างนามของพระเยซูคริสต์มากมายเลยนะคุณก็ต้องระวังนะนะ อย่างนั้นของของแท้เนี่ยนะ ของแท้เนี่ย มักจะแพ้ของของปลอมของเทียมของเทียบนะ ในพระวรสารลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อห้าถึงข้อสิบเอ็ดวันนี้นะเป็น นะเราจะเห็นว่าตั้งแต่ข้อที่ห้าถึงข้อที่สามสิบหกเนี่ย นะ เป็นต้นไปเนี่ยเป็นการชื่นชมพระวิหารของบรรดาศิษย์ซึ่งเป็นโอกาสให้พระเยซูคริสต์ทรงทำนายครั้งหนึ่งถึงการล่มสลายของกรุงเยรูซาเล็ม และการทำลายพระวิหารด้วยฝีมือของชาวโรมัน ทีนี้ในพระวิหารในความหมายของพระคัมภีร์ในปัจจุบันก็หมายถึงคนที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นี่แหละเป็นคาทอลิกเนี่ยแหละนะ ดังนั้นผู้คนในยุคปัจจุบันจะต้องพบกับความยากลำบากมากมายรวมถึงการพบกับบรรดาประกาศกเทียมและก็ภัยพิบัติธรรมชาติอีกด้วย อันนี้เราก็จะเจอนักนักเทศปลอมคนสอนพระเจ้าปลอมศาสนาคริสต์ปลอมอะไรเงี้ยนะอ่าแล้วก็พบกับภัยพิบัติธรรมชาติอย่างเช่นประเทศไทยเจอเนี่ยนะที่จริงโลกโลกนี้หลายที่ก็เจอนะแต่เราอาจจะไม่ได้ยินข่าวใช่ไหม นี่สำหรับผู้ที่ยังคงรักษาความเชื่อไว้ได้นะ ก็จะต้องพบกับความเกลียดชังและการทรยศถูกข่มเหงรังแก คล้ายๆมาแคทเธอรีนเมื่อกี้ที่บอกนักบุญประจำวัน แม้กระทั่งความตายด้วยอย่างไรก็ตามนะก็จะได้รับความช่วยเหลือและเสริมกำลังโดยองค์พระเยซูคริสต์ดังนั้นเราชาวคาทอลิกผู้ที่ได้รับสิ่งกำลังแล้วเราก็ได้รับการเสริมกำลังในมีความมั่นใจในความเชื่อของเราอย่างเข้มแข็ง นะ โดยพระเยซูคริสต์จะจะประทานปรีชาญาณที่จำเป็นให้แก่ เราชาวคาทอลิกในยามทุกข์ยากในยามทุกข์ผจญภัยนะทีนี้ ในเหตุการณ์หนึ่ง ก็คือการเสด็จมาครั้งที่สองพระเยซูคริสต์ที่ไม่หลายคนมักอ้างถึงเนี่ยนะ ก็จะมาพร้อมกับเครื่องหมายต่างๆและมีจุดสนใจอยู่ที่การพิพากษาคนสุดท้ายคือวันนี้ถามว่าเยซูคริสต์จะมาหรือยังมายังนะน้ำท่วมนี่กี่ครั้งแล้วเกิดสึนามิกี่ครั้งแล้วนะแต่ว่าน้ำท่วมของสอนคีรีนี่มาตั้งแต่ผมยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์ยังไม่มานะครับอ่าฉะนั้นถ้าทางใต้ถ้าคนทางใต้ไม่ไปปิดฝางทางน้ำไม่ไม่ไปปลูกบ้านในทางน้ำก็ไม่เกิดน้ำท่วมนะมากไม่เกิดเดือดร้อนมากแล้วก็รู้สึกปลูกปลูกเป็นเรือนแพมีเรือเอ็มจูนก็รอดนะอ่า แต่ก็ไม่มีใครรู้รู้ถึงช่วงเวลาที่แน่นอนในวันสิ้นโลกของที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาฉะนั้นใครที่บอกวันนั้นฉันรู้วันนั้นนะฉันรู้นี่นะอ่า ใช่ไหมอ่าวันนี้สมมติว่าคนที่เป็นพวกอ่าเป็นคอที่อยู่จังหวัดตรังอ่ะวันนี้เขาบอกโอ้ยมาแล้วพระเจ้าจะมาแล้วน้ำมันท่วมชาวใต้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันท่วมภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางอะไรเงี้ยคุณจะไปไม่เชื่อนะ อืมเพราะฉะนั้นพวกเพนคอสเนี่ยเขาจะเป็นพวกกระต่ายตื่นตูมอ่ะนะอืมเขาก็จะอาศัยความกลัวจะได้เขาความเชื่ออย่างนี้ก็ เสร็จเขาเด็กคุณก็เอาทุกอย่างไปถวายเขาหมดเลยนะ ดังนั้นเราต้องเตรียมตัวของเราให้พร้อมอยู่ตลอดเวลาการเตรียมตัวของเราให้พร้อมในความเป็นคาทอลิกคือเราอธิษฐานเสมอนี่คือการเตรียมตัวไอ้ผ่านมาพีเสมอใช่ไหมสวดสายพระคำเสมอไปมิสซานี่คือการเตรียมตัวให้พร้อมพอถึงวันนั้นเราอยากจะสวดเราจะอะไรเนี่ยนะบางทีมันก็ลำบากใช่ไหม พระเจ้าก็จะพาเรานำพาเรานะด้วยด้วย พระจิตเจ้าไปอยู่ในในในจุดจุดที่ดีที่สุดที่เราไม่ลำบากอืม นะ ในลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่แปดนะหลายคนก็อ้างนามของเรานะตรงนี้นะอ้างนามของเราคือเราในที่นี้ก็คือพระเยซูคริสต์อ้างนามของเยซู นะนักประวัติศาสตร์บางคนก็ได้บันทึกไว้ว่าการประกาศกเทียมหลายคนในช่วงศตวรรษที่หนึ่งก็ได้ประกาศตัวเป็นพระเมสสิยาวันนี้ในศตวรรษที่ยี่สิบก็มีนะที่ประเทศเกาหลีที่จีนที่รัสเซียที่อเมริกาเต็มไปหมดเลยนะ เอ่อฉะนั้น เกือบทั้งหมดเป็นนักประวัติที่ให้คำสัญญาว่าจะนำอิสรภาพทางการเมืองกลับคืนจากชาวโรมันและก็ประกาศกเทียมซึ่งสอนผิดหลงทาง อย่างรู้ตัวและทำผู้อื่นหลงผิดนั้นได้ทำบาปผิดต่อความ ยุติธรรมและ ต่อความรักของพระเจ้าฉะนั้นเราต้องระวังนะ ในการที่เราเป็นประกาศกเทียมพวกนี้เขาก็รู้นะทีนี้ในการกระทำผิดต่อหลักความจริงเนี่ย การพูดโกหกเนี่ย เป็นความผิดโดยธรรมชาติ เป็นการทำลายคำพูดซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อสื่อความจริงที่ตนรู้ให้ผู้อื่นทราบ เจตนาที่จงใจพูดขัดกับต่อหลักความจริงเพื่อชักนำผู้อื่นให้หลงผิด นับได้ว่าเป็นความผิดต่อความยุติธรรมและความรักความผิดยิ่งหนักขึ้น เมื่อเจตนาที่จะหลอกลวงเมื่อนั้นก็ฉะนั้นผู้หลอกลวงไม่ได้ให้ความรู้จริงนั้นอาจได้รับผลร้ายถึงชีวิต นะ ชีวิตในที่นี้ก็คือเขาตกนรกบึงไฟเขาตายไปตกนรกบึงไฟเนี่ยเขาอาจจะอ่าหรือว่าเขาจะต้องมีเรื่องเหตุการณ์ผมเห็นนะ มีผู้สอนเทียมเท็จคนหนึ่งอ่าที่ผมรู้จักเมื่อก่อนเขาก็อยู่คณะที่ที่ดูดีดีตอนหลังเขาก็ย้ายไป เขาก็ไปทำโปรเจกต์แล้วก็สอนคน นะได้เงินบริจาคได้เงินอะไรมาปีแรกห้าร้อยล้านปีที่สองพันล้าน ปีที่สามเส้นโลหิตฟองสมองแตกตายเลย ไปแบบยัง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 อายุไม่เท่าไหร่นะผมก็เห็นมาเยอะแล้วฉะนั้นพวกเนี้ยนะ จะต้องพระเจ้าจะต้องลงโทษมีวิธีการแต่ละคนนะที่เขาไปหมิ่นพระวิญญาณนะนี่คือการหมิ่นพระวิญญาณนะคือนำความเชื่อของพระเจ้าไว้ทำมาหากินนี่คือการหมิ่นพระวิญญาณนะเออบางคนบอกอย่าหมิ่นพระวิญญาณบอกว่าเราไปพูดตรงไม่ใช่คือเขาก็นำความเชื่อของพระเจ้าเนี่ยไปทำมาหากินหาเงินเข้ากระเป๋าและครอบครัวเขานะ อันนี้ก็จะมีผลร้ายเกิดขึ้นกับเขาแน่นอนนะเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าทรงเมตตานะครับ ทีนี้สิ่งที่เราระวังในบรรยากาศตอนนี้ในสถานการณ์ตอนนี้วันนี้อากาศเย็นอากาศหนาวฝนตกน้ำท่วมนะโรคภัยไข้เจ็บมากมายนะโควิดก็เพิ่งผ่านไปวันนี้ไข้หวัดใหญ่ก็ลามมาที่หลายที่ก็เสียชีวิต เราจะทำยังไงเราในฐานะเป็นผู้เชื่อในองค์พระเยซูเจ้าเราก็ต้องทำได้แค่คือการอธิษฐานภาวนาอ่านพระคัมภีร์สวดสายพระคำนะไปมิสซา ทีนี้ในการอธิษฐานเนี่ยพระเยซูก็สอนให้เราอธิษฐาน พระอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ใกล้กับเราแล้ววันนี้พระอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ที่ไหนอยู่ในตัวเราเราเป็นพระอาณาจักรของพระเจ้าใช่ไหมในมาระโกบทที่หนึ่งข้อสิบห้า ในพระเยซูพระองค์ทรงเรียกทุกคนให้กลับใจมีความเชื่อเราก็ต้องกลับใจวันนี้เราต้องกลับใจมีความเชื่ออย่างแรงกล้า รวมทั้งเฝ้าระวังด้วยเมื่อเราอธิษฐาน จงตั้งใจเฝ้าระวังพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าอยู่แล้วก็กำลังเสด็จมาด้วยลึกถึงการเสด็จมาครั้งแรกของพระองค์ พระองค์เสด็จมาครั้งแรกนำพระคุณมากมายมาสู่เรานะพระองค์เสด็จมาครั้งที่สองคือนำ การพิพากษาและการตัดสินมาสู่เรานะนะ โดยระลึกถึงการเสด็จมาครั้งแรกในความอ่อนน้อมถ่อมตนนะเมื่อทรงรับสภาพมนุษย์และก็มีความหวังในการเสด็จมาสองพระองค์ ในพระสิริรุ่งโรจน์ ดังนั้นในการเราเป็นสานุศิษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เราจะต้องอธิษฐานในการเสด็จกลับมาครั้งที่สองขององค์พระเยซูคริสต์นะด้วยการ ด้วยใจที่ถ่อมตนนะด้วยความร้อนรนนะ การอธิษฐานภาวนานั้นเป็นดังการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณโดยเฝ้าระวังในการทำภาวนาที่จะช่วยให้เราถูกอยู่ในการทดลองต่างๆอยู่ในการผจญต่างๆนะก็ขอพระเจ้าเมตตาครับเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตอาเมน